เออเชี่ย
นายเข้าไปขี้แล้วทำไมไม่ลาดส้วมแม่งเอ้ย
ก็ลาดแล้วมันไม่ลงอ่ะเออ เออ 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 เออ
แล้วลาดซ้ำไหม
ก็ลาดซ้ำแล้วมันลงซะที่ไหนแล้วเออ จะ จะจะมากไปแล้วนะเว้ย อีหอยหลอดเอ้ย
ขี้ลอยเต็มคอหาน
ไม่ใช่ของผมอ่ะ
ไม่ใช่เหรอ
เออ เออ
งั้นขี้ใคร
ผมไม่รู้
ขี้ใคร ขี้ใคร
จริงๆแล้วส้วมมันเต็มอะ
ไหนว่าไงนะ
ผมบอก ผมบอกว่าจริงๆแล้วส้วมมันเต็ม
อ้าว แล้วก็มีบอกแต่แรก โดนซะ